สื่อ AI ส่งเสริมการเรียนรู้เรื่อง ข้าวกล่องของแม่ บ้านหลังใหญ่ของครอบครัวแพรว มีรถหรูจอดอยู่หน้าบ้าน และมีแม่บ้านยกอาหารเช้าหรูหราเต็มโต๊ะ แพรวอยากได้กระเป๋าจึงเดินไปคุยกับแม่ว่า
แม่คะ วันนี้หนูอยากได้กระเป๋าอีกใบ เพื่อนหนูมีแล้ว หนูยังไม่มีเลย
พบซึ่งเป็นพ่อของแพรวจึงได้แทรกพูดขึ้นมาว่า
ไม่ต้องห่วงนะลูก เดี๋ยวพ่อจัดให้เอง
ในเช้าวันเดียวกันของครอบครัวลิน บ้านไม้เรียบง่าย เสียงไก่ขัน แม่กำลังตักข้าวไข่ดาว และผัดผักใส่กล่องข้าวเก่าๆ แม่เรียกลินไปเอากล่องข้าวที่จัดเอาไว้
ลินเอ้ย วันนี้แม่ทำกับข้าวง่ายๆ แต่แม่ตั้งใจที่สุดเลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่ ข้าวกล่องของแม่อร่อยที่สุดในโลกเลย
โรงเรียนช่วงพักรับประทานอาหารกลางวัน เด็กๆเสียงคึกคัก แพรวซื้อข้าวราคาแพงแจกเพื่อนๆ ห้อมล้อมด้วยเสียงหัวเราะ ในขณะเดียวกัน ลินนั่งเปิดกล่องข้าวไข่ดาวและผัดผัก เพื่อนเห็นลินกินข้าวแบบเดิมทุกวัน เลยถามลินว่า
กินเหมือนเดิมอีกแล้วหรอ
ลินยิ้มและตอบเพื่อนกลับไปว่า
ก็แม่ตั้งใจทำให้นี่นาสำหรับเรามันก็อร่อยที่สุดแล้ว
ที่ห้องเรียน มีเพื่อนคนหนึ่งทำการบ้านไม่เสร็จ ถูกครูดุจนร้องไห้ ลินรู้สึกสงสารและเข้าไปปลอบใจเพื่อน
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเลิกเรียน เดี๋ยวฉันสอนให้เอง
จริงเหรอ ขอบใจมากนะลิน
ณ สำนักงานการเงินของโรงเรียน หัวหน้าได้เข้ามาคุยกับภพซึ่งเป็นพ่อของแพรว และมนัสซึ่งเป็นพ่อของลิน
อนุมัติงบอาหารกลางวันเด็กนี่สิ ถ้าลดคุณภาพลงเราจะได้ส่วนต่างหลายหมื่น
ภพเห็นด้วยกับการทุจริตครั้งนี้
เอาเลย ไม่ต้องห่วง
มนัสได้ยินหัวหน้าพูดอย่างนั้น จึงรู้สึกไม่สบายใจ และไม่เห็นด้วยในการกระทำครั้งนี้
ผมไม่ทำหรอกครับ เงินพวกนี้คือคำข้าวของลูกหลาน
เช้าวันหนึ่ง เด็กหลายคนเปิดกล่องข้าวโรงเรียน มีเพียงข้าวเปล่าน้ำแกงจืดใสๆ ลินคิดในใจคิดถึงคำพูดของพ่อ
ข้าวกล่องธรรมดายังทำให้เด็กอิ่มท้อง แต่เงินโกงพรากความสุขของเด็กๆไป
ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ได้รู้เรื่องการทุจริต และบุกเข้าตรวจสอบบ้านของภพ ภพถูกใส่กุญแจมือ แพรวได้รู้ความจริง จึงรู้สึกเสียใจและพูดกับพ่อว่า
หนูไม่อยากได้รองเท้า ไม่อยากได้ของหรู หนูอยากได้พ่อที่ซื่อสัตย์กลับมา
ภพได้ยินอย่างนั้น จึงรู้สึกผิดกับการกระทำในครั้งนี้และได้พูดกับแพรวว่า
พ่อผิดเอง พ่ออยากให้ลูกมีทุกอย่าง แต่สุดท้าย พ่อกลับทำลายทุกสิ่ง
ในวันจบการศึกษาทุกคนมีความสุข เสียงปรบมือก้อง ลินก้าวขึ้นเวทีรับเกียรติบัตร นักเรียนดีเด่น
หนูไม่มีของหรูเหมือนใคร แต่หนูมีข้าวกล่องของแม่และพ่อที่ซื่อสัตย์ หนูอยากใช้สิ่งที่ตัวเองมีแบ่งปันให้เพื่อนๆ เพราะความรู้ที่แบ่งปันทำให้เราอิ่มใจยิ่งกว่าของแพงๆค่ะ
พ่อกับแม่ และทุกคนต่างรู้สึกภูมิใจในตัวของลิน และพากันปรบมือแสดงความดีใจ ยามเย็น ลินนั่งสอนการบ้านเพื่อนๆใต้ร่มไม้ใหญ่ และกล่องข้าววางอยู่ข้างๆ มนัสได้เดินเข้าไปหาลินและพูดว่า
ลูกเอ้ย นี่แหละ ความภูมิใจของพ่อ
หนูจะตั้งใจทำงาน และซื่อสัตย์ให้เหมือนกับพ่อค่ะ
ข้าวกล่องของแม่อาจจะไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยความรักและความซื่อสัตย์ เงินโกงแม้ซื้อทุกอย่างได้ แต่ซื้อศักดิ์ศรีคืนไม่ได้